ค่ะทริปนี้ก็มาลุยที่เขื่อนป่าสักอีกรอบนะคะ ดูมาถึง ลมแรงนะคะวันนี้ลมแรงนานาเขาก็กำลังจะเก็บของกลับพอดีหยกกับพี่มนาก็เพิ่งมาถึงนะคะ นี่ค่ะวันนี้จะมาลงตรงนี้นะคะ อยู่ตรง หน้าบ้านพัก บ้านสวนบุญยังนะคะ นี่ค่ะหมายโซนนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมี ร้านอาหารขายอาหารตามสั่งนะคะเดี๋ยวหยกจะ ไปใช้บริการห้องน้ำสักหน่อยข้างในเดี๋ยวมารีวิวให้นานาดูก่อนนะคะบรรยากาศตรงนี้ นะคะส่วนโซนด้านหน้าริมฟ้าแคมปิ้งก็โอ้โหนั่นน่ะ รถจอดยาวเลยค่ะถึงโน่นเลยนะคะโอ้โหวันนี้นะนักตกปลาเยอะมากค่ะมาดู ฝั่งนี้ นี่วันนี้ลมแรงคลื่นแรง มาดูโอ้ได้ปลาอะไรนะ พอได้ไหมคะ ได้ตัวเล็ก ตัวเล็กอะไรกินง่าย หมานไหมคะวันนี้ มาแคมปิ้งใช่ไหมคะ อ๋อไม่ได้ปลาเลยเหรอ โอ้ อืม โอ้แล้วคลื่นแรงมากเลย เมื่อคืนลมไหมคะนี่หรือว่าเพิ่งลม
เมื่อคืนดีนิ่งเลยครับ
อ๋อ
เมื่อคืนปลาก็กินดีอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวรถมาจอดหน้า จะได้ขายไฟ
อ๋อ
แข็งแข็ง
บรรยากาศโอ้โหลมแรง ทางนี้มีกระชังลงน้ำแสดงว่าได้ปลา ได้ปลาไหมคะ ปลาไปเข้าเหรอ โอ้คลื่นแรง คลื่นแรงนะคะดู โอ้ยมีพุทราด้วย กินพุทราจนเบื่อแล้วนี่ <laughs> ปลาไม่กิน พุทราเต็มต้นเลยค่ะ ลูกดีใช่ไหมคะเน่าไหม อืม พุทราดีด้วยไม่เน่า แล้วเราจะลงตรงนี้ค่ะ ตรงน้าเขาเนี่ยกำลังจะเก็บของกลับ ตกตอนกลางคืนดีกว่าลมไม่แรง นะคะ คลื่นลมแรงมาก เนี่ยพี่เขาก็จะเตรียมเก็บของกลับแล้วค่ะไม่ได้ปลาเลย นี่เดี๋ยวเราไป ยกไปเข้าห้องน้ำก่อน จุดนี้อยู่ก่อนถึงริมฟ้าแคมปิ้งนะคะ อยู่ไม่ไกลกันนะคะ ริมฟ้าจะอยู่มุมนั้นนะคะ วันนี้จะลงตรงจุดนี้ค่ะ บ้านสวนบุญยัง ที่พักและลานกลางเต็นท์นะคะ เนี่ย มาบ่อยค่ะ แต่หยกไม่ได้มาลงตรงนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้มารีวิวให้พี่ๆนานาได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยทางด้านในก็จะ มีร้านค้า ขายอาหารขายกับข้าวนะคะ เข้าห้องน้ำหน่อยค่ะ
เข้าเลยค่ะ
ค่าบริการเท่าไหร่คะ
หยอดเหรียญ10 บาท5 บาท10 บาท ตู้มันจะมีตู้หยอดอยู่
อ๋อ อ๋อ มีตู้หยอดใช่ไหมคะ
สแกนได้
อ๋อ <laughs> ค่ะ
ไม่มีตังก็สแกนได้
ค่ะค่ะ
จ้ะ
อ๋อ
ห้องน้ำหญิงอยู่ฝั่งนี้
โอ้ห้องน้ำข้างในทำดีเลย อันนี้เป็นลานแคมปิ้งด้วยใช่ไหมคะกางเต็นท์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้
กางเต็นท์ตรงไหนคะโซน
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
อ๋อ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเนาะ ค่ะ ค่ะ
หรือเราไม่ชอบเราจะ กางตรงที่เราตกปลาก็ได้
ค่ะ อ๋อ นี่กางเต็นท์ได้หมดเลยนะคะ
น้ำมีหญิงฝั่งนี้นะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ย ตกใจงู ค่ะ ห้องน้ำผู้หญิง นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะมีห้องพักด้วยนะคะ ห้องพัก มีห้องพัก มีลานกางเต็นท์ค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนบุญยังนะคะ บรรยากาศดีเลยค่ะ ลองมาพักผ่อนดูนะคะ แคมปิ้งเขื่อนป่าสักค่ะ